เมื่อผมเริ่มศึกษาเรื่อง ช่วงเวลาของการการเขียนขึ้นของ พันธสัญญาใหม่ นี่นี่ช่วยเราเข้าใจเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างในในพันธสัญญาใหม่เฉพาะในหนังสือกิจการ เพราะบางครั้งเราลืมว่า เมื่อเขากำลังรับใช้พระเจ้าเมื่อ เขากำลังเขียน เปาโลกำลังเขียนข้อพระคัมภีร์เพื่อ พี่น้องคริสเตียนในในเมืองโครินธ์ เขายังไม่มี ยังไม่มีหนังสือโครินธ์ใช่ไหมไม่ไม่มีหนังสือฉบับหนึ่งหรือฉบับที่สอง จนถึงเปาโลเขียนให้เขา แล้วบางครั้งเราอาจจะอ่าน บางข้อแล้วเรา เราบอกว่าโอ้นี่เป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายทำไมเขายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่เขาไม่มีไม่มีข้อพระคัมภีร์ เฉพาะในพันธสัญญาใหม่ จริงๆแล้วตั้งแต่พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายและขึ้นไปอยู่สวรรค์ก็ไม่มีไม่มีข้อพันธสัญญาใหม่จนถึง อีกสิบสองถึงสิบห้าปี เมื่อยากอบเขียนหนังสือยากอบ โอเคก็ และหลังจากนั้นอีกเจ็ดปี ไม่มีข้อพระคัมภีร์ใหม่ โอเคก็ หลังจากนั้นก็เป็น ยากอบถูกเขียนขึ้นในคริสตศักราชสี่สิบห้า และหนึ่งเทสโลนิกาเป็นคริสตศักราช ห้าสิบสอง และปีต่อปีถัดไปก็เป็นสองเทสโลนิกา แล้วหลังจากนั้นประมาณห้าสิบสามปีที่ห้าสิบสามถึงหกสิบ มาระโกถูกเขียนขึ้นและนี่เป็นเล่มแรกที่เขาถือว่าเป็น เป็นข่าวประเสริฐแต่แมทธิวก็ถูกเขียนขึ้นประมาณคริสตศักราชหกปีที่หกสิบ โอเคและถูกเขียนขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วเราต้องเข้าใจว่าในปีที่เจ็ดสิบ ทิตัส กษัตริย์ของอาณาจักรโรมเขามาทำลายพระวิหารใน ในกรุงเยรูซาเล็มและทำลายกรุงเยรูซาเล็มด้วย แต่ แมทธิวก็เขาเขียนก่อน ก่อนเวลานั้นประมาณสิบปี แล้วมาระโกก็เขียนขึ้นช่วงคริสตศักราชห้าสิบสามถึงหกสิบ ประมาณนั้น และเขาถูกเขาเขียนในกรุงโรม ที่กรุงโรม และลูกาเขาเขียน เขียนขึ้นช่วงเขียนขึ้นช่วง หกสิบสามถึงหกสิบแปด และเขาเขียนที่เมืองซิซาเรีย ซิซาเรีย แล้วจริงๆเราอาจจะ บางบางครั้งแล้วสิ่งนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยสำคัญที่เราจำไว้สิ่งเหล่านี้แต่ ถ้าเราจำไว้ก็จะช่วยเราเข้าใจ บาง เหตุการณ์บางอย่างที่เราจะเราจะเจอในพันธสัญญาใหม่ และท่านยอห์นเขาเขียน หนังสือยอห์นในคริสตศักราชประมาณห้าสิบแปดถึงเก้าสิบ โอเคและเป็นข่าวประเสริฐสุดท้ายที่ที่ถูกเขียนขึ้นในเมืองเอเฟซัส แต่จริงๆแล้ว ข่าวประเสริฐยอห์น กับ จดหมายฝากฉบับจดหมายฝากยอห์นฉบับที่หนึ่งสองและสามถูกเขียนขึ้นในเวลานี้ประมาณห้าสิบแปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ปีที่เก้าสิบ และหนังสือวิวรณ์ถูกเขียนขึ้นเป็นเก้าสิบห้าปีที่เก้าสิบห้าและเป็นเป็นเล่มสุดท้ายของพันธสัญญาใหม่ แต่เราจะศึกษาเรื่องนั้นในอนาคต โอเคก็ ก็เลยสำหรับคนคริสเตียนคนคริสเตียนใหม่ เขาไม่มีข่าวประเสริฐที่จะอ่านได้ประมาณยี่สิบปี สำหรับประมาณยี่สิบปี หลังจากพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นจากความตายก็คนที่รับเชื่อใหม่ต้องฟังเรื่อง เรื่องพระเยซูคริสต์เขาไม่มีข่าวประเสริฐที่จะอ่านเองได้ และสำหรับเราเราเรามีเรามี เราอยู่ในช่วงช่วงที่ถูกอวยพรจากพระเจ้าถูกเราได้พระพรจากพระเจ้าเพราะเราสามารถจะอ่านทางสี่เล่ม และสำหรับคนคริสเตียนคนแรก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีก็เขาไม่มีไม่มีข่าวประเสริฐ ไม่มีเล่มข่าวประเสริฐ และนี่คือทำไมในสมัยนั้น บางคนเขาจะเขาจะยืนขึ้นใน ในประชุม ในประชุมคริสตจักรและจะบอกว่า นี่เป็นพระคำจากพระเจ้า นี่เป็นของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาเพราะเขาไม่มีพันธสัญญาใหม่ นี่คือทำไมบางคนเขามีของประทานพูดภาษาต่างๆ บางคนก็เขามีเขาประเสริฐ เขามี ของประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่อง พยากรณ์เรื่องการเข้าใจเรื่องการแปลเรื่องการสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นมหัศจรรย์หรือเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ แต่ เขามีอย่างนั้นเพราะไม่มีพระคัมภีร์ยังไม่มีพระคัมภีร์เต็มที่ แต่เมื่อพระคัมภีร์เริ่มถูกเขียนขึ้นเราเห็นของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังจะน้อยลง กำลังจะน้อยลงก็ เพราะเขาไม่ต้องมีพระวิญญาณไม่ไม่ต้องมีของประทานพิเศษอย่างนั้นเพราะเขามีพระวจนะของพระเจ้า ก็ และนี่เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เป็นสิ่งที่เราจะศึกษาใน น่าจะศึกษาในโรมกับหนึ่งโครินธ์ แต่ในเรื่องนี้ความสัมพันธ์ของ การเชื่อมโยง สี่บทสี่ทบที่พบในหนังสือข่าวประเสริฐ โอเคก็ เราเห็นว่าเขา มันมีมีความสัมพันธ์กับพรรคพันธสัญญาเดิม โอเคและมีความสัมพันธ์กับ งานเขียนของพวกอัครสาวก หนึ่งเปโตรสองเปโตรยอห์น หนึ่งสองสามยอห์นยูดาสเป็นต้น ความสัมพันธ์ที่สามคือสามเล่มกับเล่มที่สี่โอเคเพราะแมทธิวมาระโกกับลูกาก็เป็นคล้ายๆกัน เรื่องเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เป็นคล้ายๆกันแต่ยอห์นก็เป็นมุมมอง แตกต่างกัน มาก แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สู้กันแต่แค่แตกต่างกัน และความสัมพันธ์ที่สี่สามเล่มกับ กันและกัน โอเคก็เราจะเห็นเรื่องนี้แต่ เรื่องกับพรรคพันธสัญญาเดิม โอเคแมทธิวก็พูดแมทธิวพูดถึงพันธสัญญาเดิมก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครั้งครั้ง เอ่อโอเคก็ แมทธิวเขากำลังแสดงพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ของชาวยิวเป็นเป็นกษัตริย์ของชาวยิวแล้วก็จะพูดถึงพันธสัญญาเดิมมากกว่ามากกว่าเล่มอื่นเพื่อจะจะช่วยเขาเห็นว่าพระเยซูคริสต์คือใครพระเยซูคริสต์คือพระมเสบดกของของเอ่อของชาวยิว และมาระโกก็เขาพูดถึง พันธสัญญาเดิมหกสิบสามครั้ง ลูกาพูดถึงพันธสัญญาเดิมหกสิบเอ่อเก้าสิบหกครั้ง เก้าสิบหกครั้งและยอห์น พูดถึงพันธสัญญาเดิมสี่สิบสามครั้ง ครั้ง ทั้งหมดก็เป็นสามร้อยสามสิบครั้ง แล้ว เมื่อเราอ่าน ในพันธสัญญาใหม่เมื่อเราอ่านในข่าวประเสริฐ ผมจะจะแนะนำว่า ผมไม่แน่ใจพระคัมภีร์ของคุณทำ ทำอย่างนี้รู้รู้อย่างแต่ เมื่อคุณอ่านก็ จะ ถ้าครบพระคัมภีร์พูดถึงพันธสัญญาเดิม ครบพันธสัญญาใหม่พูดถึงพันธสัญญาเดิมก็จะจะหาข้อนั้นจากพันธสัญญาเดิมเพื่อจะจะรู้จะไปหาที่ไหน และจะจะช่วยเรา ช่วยเรามากในการการเห็นและในการศึกษาต่อไป และถ้าเราทำอย่างนั้น ก็เราจะเราจะเริ่มเข้าใจเรื่องและจะเห็น เรื่องพระเมสสิยา เรื่องการกำเนิด จากหญิงพรหมจารี จะจะรู้เรื่องเชื้อสายของอับราฮัมทางดาวิด จะจะเข้าใจเรื่องพระเมสสิยา และเรื่อง ผู้นำหน้าพูดถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา และจะจะเข้าใจเรื่องพันธกิจของพระองค์และการปรากฏปฏิบัติ ยัง ยังไม่สมควร โอเคก็บางคนเขาเขา เขาโทษไม่ใช่ปรากฏการทุก ปฏิบัติยังไม่สมควร โอเคและ จะเข้าใจเรื่องการสิ้นพระชนม์การถูกฝังไว้การเป็นขึ้นและการเสด็จขึ้นของพระองค์ และนี่จะจะช่วยเราเข้าใจเรื่องตำแหน่งและ ฐานันดรต่างๆของพระองค์ด้วย เมื่อเราคิดถึงตำแหน่งของพระองค์ก็ เขาประเสริฐทุกเล่มก็มีมีมุมมองรู้มีพระประสงค์แตกต่างกันมีจุดประสงค์แตกต่างกัน แล้วเมื่อเราคิดถึง ความสัมพันธ์ของเขาประเสริฐกับ งานเขียนต่างๆของอัครสาวกเราเข้าใจว่าหนังสือเขาประเสริฐตั้งอยู่บนพักพันธสัญญาเดิมและกิจการจดหมายต่างๆและวิวรณ์ตั้งอยู่บนหนังสือเขาประเสริฐ โอเคก็เขาประเสริฐ สี่เล่มก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีพันธสัญญาใหม่ เล่มอื่นในพันธสัญญาใหม่ไม่ไม่ต้องมี เพื่อเราจะเข้าใจเรื่องเอ่อเรื่องพระเยซูคริสต์ แต่ เมื่อเราอ่านในพันธสัญญาใหม่เล่มอื่นก็จะช่วยเราเข้าใจอย่างมากขึ้นมันเต็มที่ แต่เราเข้าใจทำไมพระเยซูคริสต์ต้องมาถ้าเรามีเขาประเสริฐกับพันธสัญญาเดิมเราจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ แต่ ถ้า เราจะได้ แค่ จดหมายจดหมายฝากของอัครสาวก เราจะคิดอะไร เราจะ เราจะเราจะรู้สึกมัน ไม่ทราบ ไม่ทราบทำไม หรือความหมายของเหล่านี้ถ้าเราได้แค่เอเฟซัส และพูดถึงพระเยซูคริสต์พูดถึงเล่มอื่นพูดถึง ความชอบธรรมของเราความบาปของเราก็ความบาปของเรามาจากไหน โอเคเราต้องมีต้องมี เล่มอื่น โอเคก็เขาคงจะจะว่าอยากอยากได้ตอนแรกของเรื่องนี้ด้วย ถ้าเราไม่ไม่มี ไม่มีเล่มอื่นก็เราจะไม่เข้าใจแน่นอน แล้วพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่มีชีวิต ทุกส่วนของมันเชื่อมโยงกับทุกส่วนที่เหลือด้วยมีเนื้อหา หลักเป็นพระคริสต์ผู้ทรงไถ่ โอเคก็ ในพระวจนะของพระองค์ก็เราเห็นว่าเรามีการปรากฏ หรือการสำแดงเป็นสามช่วง โอเคก็ในพระพันธสัญญาเดิม เราเห็นการจัดเตรียมสำหรับพระคริสต์ โอเคก็จะช่วยเราเข้าใจพันธกิจของพระเยซูคริสต์ทำไมพระเยซูคริสต์ต้องมาถวายตัว เสียสละเพื่อเรา และ ในบันทึกของหนังสือข่าวประเสริฐเราเห็นการสำแดงของพระคริสต์ เราเห็นพระคริสต์ตรงๆ แต่ในหนังเขียนต่างๆของอัครสาวกเราเห็นการทำให้เห็นพระคริสต์จริง ก็เราเห็น ทำไม และนี่มี พระเยซูคริสต์มี ประโยชน์สำหรับเรายังไง โอเคเพราะในพันธสัญญาพันธสัญญาเดิมก็ เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแต่ไม่ชัดเหมือนในข่าวประเสริฐและในข่าวประเสริฐก็ เราเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างอีกครั้งหนึ่งแต่เราไม่ได้เห็นว่านี่สมควรจะเปลี่ยนประพฤติของเราได้ยังไง ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปเป็นเป็นแบบไหนเราจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และ ตามลัทธิอยู่ไหม ก็เราเข้าใจว่าไม่ใช่แต่เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพราะเรามีงานเขียนของเอ่อของอัครสาวกด้วย ก็ เมื่อเราคิดถึง ข่าวประเสริฐสามเล่มกับยอห์น โอเคก็ในในสามเล่มนั้นก็เราเห็นพันธกิจของพระเยซูคริสต์และส่วนมากก็เป็นพันธกิจในแคว้นกาลิลี และในหนังสือยอห์นเราเห็นว่าเป็นส่วนมากก็อยู่ในแคว้นยูเดีย ยอห์นพูดถึงพันธกิจของพระองค์ในแคว้นยูเดีย และใน ในสามเล่มก็เราเห็นพันธกิจของพระเยซูคริสต์ ก็เป็นแค่ประมาณหนึ่งปี แต่ ใน ในยอห์นเราเห็นว่าเขาพูดถึง เทศกาลปัสกาสามสามครั้งก็หมายความว่าเป็นสามสามปี แล้วในทั้งสี่เล่มก็มีแค่เหตุการณ์เดียว ที่ ที่เหมือนกัน ที่ด้วยด้วยกัน โอเคเหตุการณ์นี้ก็เป็นเป็นการทวีอาหารเพื่อเลี้ยงคน ห้าพัน คน และนี้บันทึกไว้ในแมทธิวมาระโกลูกากับยอห์นด้วย โอเคแต่นี่เป็นเหตุการณ์เดียว ถ้าคุณอ่านในหนังสือยอห์นคุณ ก็แน่ใจว่า แมทธิวจะไม่มีมาระโกจะไม่มีลูกาจะไม่มี แล้ว คำสอนของพระเยซูคริสต์ ส่วนมากก็เป็นคำอุปมาในแมทธิวมาระโกกับลูกาส่วนมากเป็นคำอุปมา และในหนังสือยอห์นก็ไม่มีคำอุปมาแต่มีการสอน หลายอย่างหลายหลายข้อ ก็เรา เราจะเรียกว่าเป็นการเทศนาหรือการสั่งสอนมากกว่า และในสามเล่ม ก็มี เราเห็นภายนอกของพระเยซูคริสต์ของของชีวิตของพระเยซูคริสต์ โอเคก็ แต่ในเล่มที่สี่ ก็นี่นำเสนอด้านที่อยู่ภายในและเรื่องไฟไฟสวรรค์มากกว่ามากกว่าภายนอก ก็พระเยซู นี่คือทำไมใน ในแมทธิวมาระโกลูกาเขาจะพูดถึงพระเยซูคริสต์กำลัง ทำหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเป็นภายนอกแต่ไม่ค่อย พระองค์จะพูดถึงจิตใจของเรา แต่ ไม่เหมือนในในยอห์น ยอห์นก็พูดถึงใจของของมนุษย์ของเรามากกว่า แล้ว ใน ในสามเล่มแรกเราเห็นเขาพูดถึงการกระทำต่างๆของพระองค์ แต่ในยอห์นเราเห็น เขาบันทึก คำ คำตรัสของพระองค์ มากกว่าการกระทำโอเคก็แน่นอนเราเห็นการกระทำของพระเยซูคริสต์แต่ ไม่มากเหมือนในใน ในเล่มอื่น แล้ว สามเล่ม ทั้ง ทั้งสามเล่ม สะท้อนความเป็นมนุษย์ของพระองค์เป็นพิเศษ แต่เล่มที่สี่ก็สะท้อนความเป็นพระเจ้าของพระองค์ โอเคก็ นี่เริ่มต้นกับบทที่หนึ่ง เมื่อเมื่อเราเห็นว่าพระเจ้ากลายเป็นมนุษย์เป็นพระวจนะกลายเป็นมนุษย์ ก็ แต่พูดถึงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แล้วเมื่อเราคิดถึงความสัมพันธ์ของ ความเป็นสหทัต ต่อกันและกันโอเคความสอดคล้องกัน ขอโทษความสอดคล้อง ถูกพบในบันทึกเรื่องราวของ สิบสี่ สิบสี่ประการ โอเคก็ เราเห็น เรื่องผู้นำหน้าพระองค์โอเคก็เขาเขาเห็นด้วยกันเรื่องยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา เขาเห็นด้วยกันเรื่องบัพติศมาของพระองค์ด้วย และเขาอยู่สอดของเรื่อง การทดลอง เฉพาะแมทธิวกับลูกาเมื่อเราเห็นอย่าง เราเห็นละเอียดก็อย่าง คล้ายๆกัน เราเห็นคำสั่งสอนต่างๆที่ที่คล้ายๆกัน เราเห็นการอัศจรรย์ต่างๆก็เหมือนกัน การเลือกอัครสาวกสิบสองคนก็เหมือนกัน แต่นี่เป็นนี่ ช่วยเรา เห็นว่าเขาเห็นเขามีความสอดคล้อง อันนี้และการจำแลงพระกาย ของพระองค์ การเดินทางครั้งสุดท้ายไปยังกรุงเยรูซาเล็มก็เหมือนกันการแจ้งเขาความ แจ้งเขาความทุกข์ทรมานที่จะมาถึงของพระองค์ และเราเห็นการทรยศเราเห็นความทุกข์ทรมาน โอเคในในส่วนในส่วนเกทเสมนี โอเคและเราเห็นการตรึงที่กางเขนก็เหมือนกันการถูกฝังไว้เหมือนกันการฟื้นขึ้นพระชนม์ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะสรุปก็ เราเห็นว่านี่เป็น เป็นเรื่องที่ เป็นเป็นการแนะนำข่าวประเสริฐหนังสือข่าวประเสริฐ แต่ ต่อไปนี้ เมื่อเราดูในในข่าวประเสริฐนั้นก็เราจะเราจะเริ่มดู เราจะเริ่มดูดูแต่ละเล่ม มากกว่ามากกว่านี้มากกว่าเมื่อกี้ แต่จะเป็น เมื่อเราคิดถึง สี่เล่มนี้ก็ เราจะสรุปว่าแมทธิวเขาแสดงออกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิว โอเค แล้วเมื่อเราอ่านในพันธสัญญา พันธสัญญาใหม่เมื่อเราอ่านในข่าวประเสริฐใหม่เราต้องเข้าใจว่า แมทธิวพระประสงค์ของหรือจุดประสงค์ของแมทธิวคือจะแสดงให้เราเห็นว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นกษัตริย์ของชาวยิว และชาวยิวเขาเป็นคน เขาเป็น เป็นคนที่มีเล่มนี้มีความหมายมากที่สุด โอเคไม่ใช่หมายความว่า ขอโทษแมทธิวถูก เขียนขึ้นเพื่อชาวยิว มากกว่า คนต่างชาติมากกว่ากลุ่มอื่น โอเคและพระประสงค์ของ ข่าวประเสริฐเล่มแรกคือจะช่วยเราเข้าใจคำสอนของพระเยซูคริสต์ และเราเห็น เราเห็นว่า หลายครั้งพระเยซูคริสต์จะพูดถึงและจะขอโทษจะพูดถึง พันธสัญญาเดิมและจะชี้แจงว่าเขาพระองค์เองทรงเป็นพระเมสสิยา ที่ ที่ทำให้ คำพยากรณ์ถูกสำเร็จ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะทำลายโมเสส หรือผู้พยากรณ์คนอื่นท่านอื่นแต่เพื่อจะให้ คำพยากรณ์ของเขาถูกสำเร็จ และนี่เป็นเป้าหมายของแมทธิวก็เมื่อเราอ่านแมทธิวก็เราเราเราต้องพยายามจะจะคิดเหมือนเราเป็นชาวยิว เพื่อเราจะเข้าใจอย่างถูกต้อง เมื่อบางคนก็เขาอ่านแมทธิวและเขาลืมว่านี่ถูกเขียนขึ้นเพื่อชาวยิว และเขาเริ่มเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจเลย ความหมายของของแมทธิว เมื่อเราคิดถึงมาระโกก็มาระโกก็เขาแสดงพระเยซูคริสต์เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และ เราจำได้ว่ามาระโกถูกเขียนขึ้นในกรุงโรม ที่มีคริสตจักรในในกรุงโรม ด้วย และเราเราเห็นว่า เขาเขียนเพื่อชาวโรม เขาเขียนมาระโกเขียนเพื่อชาวโรม และเขาเขียนเพื่อจะแสดงออกว่าพระเยซูคริสต์ รับใช้แบบไหน พระเยซูคริสต์ทำอะไร พระเยซูคริสต์เขามีงานทำพระองค์มีงานทำพระองค์มีพระประสงค์ที่จะทำให้ถูกสำเร็จ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะจะให้คนอื่นรับใช้แต่เพื่อจะรับใช้คนอื่นเพื่อจะรับใช้และเพื่อจะจะถวายตัว เพื่อจะเป็นค่าไถ่ตัวเพื่อหลายคนเพื่อทุกคน ก็นี้เป็นเป้าหมายของหรือเป็นพระประสงค์ของมาระโก และเมื่อเราคิดถึงลูกาก็ลูกาจะจะแสดงหรือจะสะท้อนให้เราเห็นพระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์ ที่สมบูรณ์ที่ perfect โอเคก็ สำหรับชาวโรมเขาชอบ การกระทำใช่ไหมเขาพูดถึงการกระทำแล้วนี่คือทำไมมาระโกจะพูดถึงพระเยซูคริสต์เป็นผู้รับใช้ พระองค์ทำอะไร แต่สำหรับลูกา ลูกาจะแสดงให้ ให้เราเห็นคำอุปมาหลายหลายคำของ พระเยซูคริสต์และจะช่วยเขาจะช่วยเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น มนุษย์และทรงเป็นพระเจ้า ผู้ที่มาเพื่อจะแสวงหาเราและจะให้เรารอด คนที่คนที่หลงทางคนที่ ลงจากพระองค์ก็จะจะให้จะให้เขารอด และยอห์น เขาให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และเราถือว่า ยอห์นถูกเขียนขึ้นเพื่อคริสตจักร โอเคเพื่อเพื่อเรา ในคริสตจักร ก็ ในยอห์นเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์กำลังคุยกับหลายหลายคน และเราแต่ แต่ในการสนทนาการของพระเยซูคริสต์เราเห็นเราเห็นการเป็นพระเจ้าของพระองค์ และเราเห็นว่า คำพยากรณ์ในพันธสัญญาเดิม ก็